สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น สูตรบนนะคะตัวเดียว สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสน ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัว ใช้หลักสิบนะคะ ศูนย์นะคะ หลักแสน บวกสอง หลักสิบนะคะ บวกตามด้วย เจ็ดนะคะ คงที่ ศูนย์บวกสองนะคะ บวกเจ็ด ได้เก้า เลขที่ออกนะคะ สอง ศูนย์เก้านะคะ เก้านะคะ เข้าหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เจ็ด บวกนะคะ ห้า บวกตามด้วย เจ็ดนะคะ คงที่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะคะ สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ได้เก้านะคะ เลขที่ออกนะคะ เลขที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เก้าหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ แปดหลักแสน บวกนะคะ สอง หลักสิบ บวกนะคะ เจ็ด คงที่ แปดบวกสองนะคะ เป็นสิบ บวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด เลขที่ออกนะคะ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เข้าที่เจ็ดหลักร้อยนะคะ งวดถัดมานะคะห้า บวก ห้านะคะ บวกตามด้วย เจ็ดนะคะคงที่ ห้าบวกห้านะคะเป็นสิบ บวกเจ็ดนะคะเป็นสิบเจ็ด เลขที่ออกนะคะ สาม เจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดนะคะ เข้าที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมานะคะ แปดหลักแสน บวกห้านะคะ หลักสิบ บวกตามด้วยเจ็ดนะคะ คงที่ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดนะคะเป็นยี่สิบ เลขเด่นที่ได้นะคะตัวเดียวก็คือ ศูนย์นะคะ สูตรนี้นะคะก็ ระยะการเดินนะคะเพิ่งเดินเพียงแค่ สี่งวดนะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือศูนย์ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ